เดี๋ยวเรามาดักรอเทรลเลอร์นะครับ ไหนนะดูสิ <laughs> เดี๋ยวเราเติมน้ำมันให้เทรลเลอร์เดี๋ยว รอดัก เราจะดูเห็นเทรลเลอร์ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวรอก่อน ดู จี พี เอส แล้วน่าจะใกล้เข้ามาแล้ว รอ รอมาเติมน้ำมัน มาแล้วมาแล้วมั้งตีไฟเลี้ยวมานี่ คันนี้แหละนะมาแล้วนะ
นี่ไงมาแล้วเนี่ยเนี่ยรถพ่วงมาแล้ว
นะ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 
แน่แน่แน่ ไม่ได้เห็นแล้วป่ะ
นั่งไอเด้งเข้าห้องน้ำมั้ง
รถพ่วงมา ได้ไงได้ไงรถพ่วงมาแล้ว
มาแล้วครับ มาดัก มาดักรออยู่กำแพงเพชร
ลงไปนะลงไปแหละ
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันก่อน นั่นแหละพี่หนึ่งรอที่นั่น เขาเห็นอยู่ป่ะ ไอ้แม่งที่เติมเต็มถังป่ะ <coughs> เติมเต็มถังนะครับ